ธีรดลชำรัศมี โดนซาเนกเนี่ยตามมาแล้วครับ ไม่กล้าเสี่ยงแล้วดูครับโรซ่า เฉลิมพงศ์โอ้โดนซาเบลโรซ่าแย่งจากเท้าเลยครับแล้วยิงลูกนี้โอ้ 2-0 เรียบร้อยครับจากซาเบลโรซ่าครับ
โอ้ความผิดพลาดของเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับเจอซามูเอลโรซ่าครับฉกบอลจากเท้าไปเลยครับแล้วไม่มีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินด้วยครับ โอ้โหแล้วยิงลูกนี้เนี่ยยิงไป ในมุมที่มันเปิดไม่เยอะเท่าไหร่ครับซามูเอลโรซ่า ประตูที่4ของเขาในฤดูกาลนี้ครับ เดี๋ยวต้องมาย้อนดูกันอีกทีครับบอลแย่งจากเท้าตรงนี้เนี่ย ดูครับพยายามจะบังบอลครับโอ้โห เฉลิมพงษ์ไปประมาทครับ เนี่ยครับโดนที่บอลนะครับ โอ้แล้วยิงเลือกยิงยัดเสาแรกเลยครับ มุมไม่เยอะครับเสาแรกแต่ก็ยังยิงผ่านไม่ได้ครับซามูเอลโรซ่า ขึ้นนำ2-0ครับบุรีรัมย์ แต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวผู้ตัดสินและทีม VR คงจะอ๋อแต่ว่า VR ไม่ได้ใช้แล้วครับตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าประตูนี้ยืนยันชัดเจนครับ
<laughs>